เจ็ด โน้ตบุ๊กขุมพลัง ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด ยอดนิยม ขายดีที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาและสินค้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละเดือน เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านช่วง Work from Home และ Learn from Home กันมาแล้ว แต่ต้องบอกว่าสินค้าที่ยังคงขายดิบขายดีอย่างต่อเนื่อง ก็คงหนีไม่พ้นโน้ตบุ๊กนี่แหละครับ ซึ่งตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้า Hot Item ก็น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กจากขุมพลัง ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด นี่แหละครับ ด้วยดีไซน์ที่บางเบาพกพาง่าย บวกกับประสิทธิภาพการใช้งานที่เรียกได้ว่าแรงขั้นสุดทำให้โน้ตบุ๊กจากขุมพลัง ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในการซื้อไปใช้งาน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเลยรวบรวมโน้ตบุ๊กจากขุมพลัง ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด ที่ขายดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแนะนำกันถึง เจ็ด รุ่น ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้างนั้นไปดูกันเลย ASUS Zenbook Flip สิบสาม เริ่มต้นกันด้วย ทู in วัน Notebook ขุมพลัง Intel Gen สิบเอ็ด จากค่าย ASUS กับ ASUS Zenbook Flip สิบสาม ถือเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นยอดนิยมที่ขายดีอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาที่สามารถปรับการใช้งานได้ทั้งโหมดแล็ปท็อปและโหมดแท็บเล็ต หน้าจอรองรับทัชสกรีน รวมถึงใช้ปากกา ASUS Active Pen ขีดเขียนและออกแบบบนหน้าจอได้ แถมยังรองรับมาตรฐาน Intel Evo มาพร้อมขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิกะไบต์ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ลง Windows สิบ Home และ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาพร้อมใช้งานได้ทันที หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว รองรับ เอช ดี อาร์ ลำโพง Harman Kardon ให้คุณภาพเสียงที่ดี ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็ให้มาแบบครบๆ รวมถึงพอร์ต Thunderbolt ที่สามารถต่อจอแยก โฟร์ เค ได้ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวๆถึง สิบ ชั่วโมงเลยครับ ASUS Zenbook Flip สิบสาม ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Acer Swift สาม ถ้าพูดถึง Thin and Light Notebook ขุมพลัง Intel Gen สิบเอ็ด รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คงหนีไม่พ้น Acer Swift สาม ที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องของดีไซน์ที่บางเบา วัสดุตัวเครื่องที่มีความแข็งแรงทนทาน มีให้เลือกหลายสี และมาพร้อมกับการรองรับมาตรฐาน Intel Evo โดย Acer Swift สาม มาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด พร้อมกับชิปกราฟิก on ซี พี ยู อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี รวมถึงทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ลง Windows สิบ Home และ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย หน้าจอเป็น Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็ให้มาแบบอย่างครบครัน และยังรองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์การทำงานหลากหลาย ทั้งงานเอกสารบัญชี ออกแบบกราฟิก ดูแลเว็บไซต์ หรือจะใช้เรียนออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกัน น้ำหนักเบา พกพาง่าย แถมสเปคก็ยังดีอีกด้วย Acer Swift สาม ราคา สองหมื่นหกพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท HUAWEI MateBook D สิบห้า มาถึงโน้ตบุ๊กขุมพลัง Intel Gen สิบเอ็ด ยอดนิยมจากค่ายหัวเว่ยกันบ้างนะครับ กับ HUAWEI MateBook D สิบห้า โน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบา แต่แฝงไปด้วย Performance ที่เต็มเปี่ยม โดยมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิกะไบต์ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ประมวลผลกราฟิกด้วยกราฟิก on ซี พี ยู อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี หน้าจอเป็น Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี แบบ Full View Display ขอบหน้าจอบางเฉียบ การเชื่อมต่อไร้สายก็ยังรองรับ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ด้วยฟังก์ชันการใช้งานของ HUAWEI MateBook D สิบห้า ก็ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการใช้อุปกรณ์ของ Huawei อยู่แล้ว ทั้งการเชื่อมต่อด้วย Huawei Share และการใช้งานแอปพลิเคชันร่วมกับมือถือ Huawei เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้ครอบคลุม ทั้งงานด้านเอกสารงานออกแบบกราฟิก รวมไปถึงให้ความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ HUAWEI MateBook D สิบห้า ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Acer Nitro ห้า มาถึงโน้ตบุ๊กเกมมิ่งขุมพลัง Intel Gen สิบเอ็ด ราคาคุ้มค่าน่าใช้จากค่าย Acer กับ Acer Nitro ห้า ที่ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรุ่นยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ จะใช้ขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช กับการ์ดจอตัวแรงอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ทำงานควบคู่กับ RAM สิบหก กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ถูกใจสายเล่นเกมและสายสตรีมเกมอย่างแน่นอน หน้าจอ Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ คีย์บอร์ดมีไฟ อาร์ จี บี แบบ สี่ โซน ช่วยเพิ่มอรรถรสความเป็นเกมมิ่ง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีระบายความร้อน Acer Cool Boost ทำให้เวลาเราเล่นเกม Performance ก็ไม่ drop ในเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้มาแบบครบๆ รวมถึงมีพอร์ตเชื่อมต่อไร้สายอย่าง Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นอกจากนี้ยังติดตั้ง Windows สิบเอ็ด มาให้พร้อมใช้งานได้เลยทันที Acer Nitro ห้า ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Lenovo IdeaPad Gaming สาม ถัดมาครับเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคาประหยัดจากค่าย Lenovo กับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคา สามหมื่น ต้นๆครับทำให้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ถือว่าขายดิบขายดี ด้วยสเปคที่ให้มาเกินราคา ใช้ขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอช ที่มาพร้อมกับการ์ดจอแยก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ด้วยประสิทธิภาพของชิปกราฟิก on ซี พี ยู อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี บวกกับการ์ดจอแยกอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของประสิทธิภาพการเล่นเกม นอกจากนี้นะครับยังทำงานควบคู่กับ แรม สิบหก กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอเป็น Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี มาตรฐานโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เล่นเกมได้อย่างไหลลื่น พอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาครบๆ รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi หก ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าของขาดบ่อยมาก ถ้าอยากได้นะครับ ลองสอบถามได้ที่หน้าร้าน BaNANA ทุกสาขาได้เลยนะครับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ราคา สามห หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า มาถึงโน้ตบุ๊คเกมมิ่งครับที่สเปคโหดจากค่าย ASUS กันบ้างกับ ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า เป็นโน้ตบุ๊กตัวจบที่หลายๆคนเนี่ยซื้อไปเพื่อเล่นเกมและทำงานหนักๆ เพราะว่าใช้ขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช ซี พี ยู รุ่น High Performance จากค่าย Intel นอกจากโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ครับจะใช้กราฟิก on ซี พี ยู อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics แล้ว ยังมาพร้อมกับการ์ดจอแยกตัวแรงอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เรียกว่าแรงขั้นสุด นอกจากนี้เนี่ยยังทำงานควบคู่กับ แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ และ เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ อีกทั้งยังได้หน้าจอ Panel ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี รองรับอัตรา refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม Adaptive Sync ทำให้ภาพไม่ฉีกขาด แต่เสียดายนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยไม่มีกล้องเว็บแคมมาให้ การระบายความร้อนเนี่ยก็ทำมาได้อย่างดีเยี่ยมตามสไตล์ของ ASUS และหมดกังวลเรื่อง performance จะ drop ส่วนเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบๆ รวมถึงพอร์ต Thunderbolt สี่ รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่หลากหลาย แค่ซื้อ ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า ก็ใช้งานได้ดีเหลือๆเลยทีเดียว ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Microsoft Surface Laptop สี่ ปิดท้ายกันด้วยแล็ปท็อปสุดพรีเมียมจากค่าย Microsoft กับ Microsoft Surface Laptop สี่ ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับมีเอกลักษณ์เรื่องของดีไซน์ที่มีความเรียบหรูดูแพง วัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องเป็นความพรีเมียมแข็งแรงทนทาน เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊ก high-end ยอดนิยมในกลุ่มนักธุรกิจที่ถนัดใช้ระบบปฏิบัติการ Windows มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ซึ่งให้ประสิทธิภาพการทำงานที่แรงและประหยัดพลังงาน รวมทั้งประมวลผลกราฟิกด้วยชิป Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics ทำงานควบคู่กับ แรม สิบหก กิกะไบต์ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเป็น เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอมีขนาด สิบสามจุดห้า นิ้ว ความละเอียด ทู เค อัตราส่วนเป็นแบบ สามต่อ สอง ทำให้มีพื้นที่ในการมองเห็นมากขึ้น รวมทั้งเป็นจอแบบทัชสกรีน สามารถใช้นิ้วแตะเลื่อนสิ่งต่างๆบนหน้าจอได้ หรือจะใช้ Surface Pen ขีดเขียนบนหน้าจอก็ได้เหมือนกันครับ มาพร้อม Windows สิบ Home ของแท้ และสามารถอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้ ลำโพง Dolby Atmos Omnisonic ให้เสียงดังกระหึ่มและมีมิติ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบ ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่พกพาไปใช้งานตามที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย Microsoft Surface Laptop สี่ ราคา หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาท และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น เจ็ด โน้ตบุ๊กจากขุมพลัง ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด รุ่นยอดนิยมที่ผมนำมาฝากกัน หวังว่าจะมีรุ่นที่ถูกใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันบ้างนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปลองไปจับลองใช้งานเครื่องจริงกันได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาหรือช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็นเอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ต้องบอกว่าที่ร้าน BaNANA ของเราเนี่ยมีโปรผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือถ้าใครไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนชำระผ่าน True Money Wallet ได้เช่นกัน แต่ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน BaNANA Channel กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ